Maximum pain level นะครับ ก็คือไอแนวนั่นแหละ ไอแนวที่เนาะไอแนวเนี้ยตรงเนี้ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บราคามันจะลงแล้วก็ดันกลับไปทำ high ใหม่นั่นแหละก็คือ maximum pain level นะครับองค์ประกอบของ maximum pain level จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่าสมมตินี่เนาะราคาสร้างรูปแบบของ คิว เอ็ม นะครับแบบนี้นะครับ ราคาขึ้นมานะครับ ปึ้งอ่าราคาอาจจะลงมาอย่างนี้ก่อนนะโครงสร้างใหญ่เป็นขาลงแบบนี้ ราคาลงมาอย่างนี้ ตึ๊ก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 ลงมาแล้วเด้งกลับตึ๊บสร้างไหล่ซ้ายไว้อ่าแล้วก็สร้างหัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคาดันลงนะครับ ลงตรงนี้เห็นไหมมันสร้าง lower low นะครับ ราคาไม่สามารถสร้าง high ใหม่ได้ บางคนแบบอืมเอ๊ะหนึ่งเอ๊ะนะครับสองก็คือการเกิด MPL เป็นจุดสวิงที่เจ็บปวดที่สุดทั้งฝั่ง sell และฝั่ง buy นะครับ ก็คือเนี่ยราคามีการหลุดในภาพย่อยสร้าง lower low นะครับอ่าผมก็เขียนไว้เนอะสาย breakout บางทีชอบ short ตามนะครับ ก็โดนไปนะครับอาจจะโดน stop loss หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับพอราคาเด้งกลับปึ้งนะครับ ไปสร้าง higher high เออบางคนแบบโอ้แน่ๆเลย เดี๋ยวขึ้นต่อแน่ๆนะครับ สร้าง lower low แต่ดันไปสร้าง higher high ในภาพย่อยนะครับ พอสร้าง higher high ได้แล้ว แต่ราคาดันกลับตัวอีกครั้งหนึ่งในภาพย่อยนะครับ สาย breakout ก็อาจจะ follow buy ตรงนี้แล้วก็โดนเลย เพราะมันราคามันมีการทิ้งตัวลงมาจริงๆนะครับ เห็นไหมมันสร้าง low แล้วก็สร้าง low อีกครั้งหนึ่ง low ที่เป็น lower low high ที่เป็น higher high นะครับโคตรงงเลยเห็นไหมตรงเนี้ยราคามีความสับสนมากๆนะครับ ก็คือพูดง่ายภาษาผมอะจุดกลับตัวมันจะเกิดการสะบัดราคาแหละเนาะตรงจุดนี้อาจจะมี MPL ที่เป็น support เนาะพูดง่ายถ้ามันสร้าง lower low ในภาพย่อยเมื่อไหร่ตรงนี้เป็นจุด support ของ MPL เห็นไหมมันทะลุขึ้นไปพรวดตรงเนี้ยถ้ามันเกิดสร้าง low อีกครั้ง จุดที่มันต่ำลงไปอีกครั้งหนึ่งอะตรงเนี้ยนั่นแปลว่ามันหลุด support ของ MPL แล้ว ตรงนี้เรามั่นใจได้เลยว่าตรงนี้เป็น MPL นะครับ หลุดตรงนั้นไปจะเป็นการ confirm MPL ของด้านบนนะครับไอ้ตรง high high ตรงนี้เราก็เลยมองเป็น MPL นะครับ และจะเข้ารูปแบบของ คิว เอ็ม เมื่อไหร่ เข้ารูปแบบของ คิว เอ็ม เมื่อมัน break structure ของโครงสร้างตรงนี้ โครงสร้างที่ใหญ่กว่านะ โครงสร้างที่มันสร้างไหล่เป็น break structure ตรงนี้เข้ารูปแบบของ คิว เอ็ม เรียบร้อย ก็คือไหล่ซ้าย หัว ไหล่ขวา ไหล่ขวาจะมี MPL หรือไม่มีก็ได้ไม่เป็นไร แต่ key ก็คือจะต้องเกิด low ที่ต่ำกว่านะครับ คนต้องตัวเอียงนะครับ โอเค สังเกตจุดที่ราคา break out อาจจะมีแท่งแบบแรงๆแบบนี้ได้อ่าก็เป็นจุดสังเกตเนาะ ราคาที่มันแบบ เบรกจุด support ที่เราใช้สังเกตจุด MPL ตรงนี้อาจจะมีแท่งแรงๆ ทิ้งพับๆๆลงมาเลยนะครับ ประมาณนั้น จุดเบรกส่วนใหญ่จะมีแท่งแรงๆ ยาวๆ Marubozu นะครับ มาคุมแท่งก่อนหน้า ให้เกิด engulfing นะครับอ่ะอาจจะมี engulfing เหมือนแบบเรามองตรงนี้เป็นมันมีแท่งแดงๆคุมเลย นั่นแปลว่า ตรงนี้ก็เป็นจุดสังเกตได้นะครับ แสดงให้เห็นถึงแรงที่ทำให้ทะลุผ่านแนวรับ และทำให้โครงสร้างราคาเสียได้นะครับ ประมาณนั้น ก็คือราคามันลงมาแล้วดันขึ้นใหม่ๆนะครับ เหมือนมันจะขึ้นแต่มันไม่ขึ้น แต่ดันส่งลงมาแรงๆ ด้วยแท่งแรงๆ แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค Fake out zone จริงๆ พูดไปแล้วแหละ Fake out zone ก็คือโซนที่ราคาสร้างแนวไว้นะครับ หลังจากสร้างรูปแบบของ คิว เอ็ม อันนี้สร้างรูปแบบของ คิว เอ็ม เรียบร้อย แต่มันยังไม่เข้าถึงจุดที่เราจะ entry เข้าราคา เพราะว่ามันยังไม่กลับไปที่แนว แนวของ คิว เอ็ม แอล นะครับ Quasimodo Level นะครับ แต่ราคาดันเหมือนกับ เอ๊ะเราก็เริ่มไม่ค่อยมั่นใจมันจะขึ้นไปจริง ๆ หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันสร้างไปชนแล้วมันเป็นแนวต้านแบบนี้ชนแล้วลงชนแล้วลงนะครับ จุดนี้ถ้ามันสร้าง Quasimodo Level ไว้ข้างบนนะครับ ภาพที่มันสร้าง คิว เอ็ม ไว้ให้ระวังนะ ว่ามันมีโอกาสที่จะกลับไปหา คิว เอ็ม นั้น แล้วค่อยลงจริงนะครับ อันนี้เราก็จะมองเป็น Fake out นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอ break Fake out มาได้เนี่ยราคาจะวิ่งกลับมาชนชน MPL ก็ได้หรือชน Quasimodo Level ก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ในแนวใกล้ๆกันแหละนะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็น sell area นะครับ ซึ่งเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น area ที่เราจะเปิด position แล้วก็เป็นจุดเข้าเทรดนั่นเองนะครับ อันนี้คือ fake out zone ครับ อ่าอันนี้ก็คือจริงๆก็ให้ระวัง fake คิว เอ็ม หน่อยเนาะนะครับ รูปแบบแบบนี้นะครับอ่าสร้าง Quasimodo สร้าง fake out เอ๊ะ บางทีเนี่ย มันเกิดคล้ายๆ คิว เอ็ม ตรงนี้นี่หว่านะครับ ก็คือหมายถึงว่ามันสร้างสร้างอ่า fake out ไว้ก่อนนะ ชนชนชนแล้วไม่ขึ้นนะครับ แต่ดันมาชนในจุดที่มันต่ำลงแล้วแบบพูดง่ายๆเหมือนคนที่ไหลไม่เท่ากันตรงนี้แทน เห็นไหมมันคล้ายกันเลยนะครับ ให้ระวัง fake คิว เอ็ม นะครับ พอมันชนเสร็จปุ๊บ จุดที่เราจะสังเกตได้ว่ามันเป็น fake คิว เอ็ม หรือไม่เป็น fake คิว เอ็ม ก็คือตรงนี้แหละ มันชนไปหลายครั้งหรือเปล่านะครับ มันเป็นมันเป็น fake out หรือเปล่านะครับ ตรงนั้นให้ไประวังด้วย ถ้าเราเห็นเป็นแนวแบบนี้แล้วชนหลายครั้ง แล้วดันมาสร้าง Quasimodo level แบบนี้ไว้ ให้ระวังให้ระวังว่ามีโอกาสทะลุกลับขึ้นไปเนาะประมาณนี้นะครับ จริงๆ ตรงนี้บางทีเนี่ยการขึ้นแบบอย่างเงี้ยกลับไปหาจุดที่มันเป็น คิว เอ็ม เนี่ยบางทีมันจะขึ้นแบบแปลกๆอ่าบางทีลักษณะตรงนี้เราจะเห็นเป็นลักษณะการขึ้นแบบเป็น เขาเรียก compression ก็คือการบีบตัวขึ้นไปเรื่อยๆ ชนแล้วก็ขึ้นชนแล้วก็ขึ้นชนแล้วก็ขึ้นแบบเหมือนเป็นขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆเนาะตึ๊บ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 แบบเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตได้จุดหนึ่งนะครับ จริงๆ compression ไม่จำเป็นต้องเกิดตรงนี้เสมอไปนะ เกิดตรงไหนก็ได้นะครับ compression เป็นรูปแบบของการเคลื่อนตัวของราคารูปแบบหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ compression เนี่ยเป็นรูปแบบของการเคลื่อนตัวของราคาอ่าฮะเป็นลักษณะของการบีบอัดนั่นเองนะครับนะครับ โดยการพัก ย่อตัวบีบเป็นจุดๆนะครับ ส่วนใหญ่จุดที่มันบีบตัวแล้วรับราคาอยู่ ใช้คำว่ารับราคาอยู่ ถ้ามันเคลื่อนตัวขึ้นนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น demand demand ย่อยตรงเนี้ยรับราคา ตรงนี้ก็ขึ้นไปยึกยักนิดนึงแล้วขึ้นไปเนาะ ตรงนี้กลับมาตรงนี้ก็จะเป็น demand ที่รับอยู่ เห็นไหมว่าบางทีเนี่ยราคามันจะขึ้นเป็นอย่างเงี้ย คล้ายๆ รูปแบบขั้นบันได ยึกยัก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  ตรงนี้มีโอกาสเกิดเนาะ ตรงนี้มีโอกาสเกิด บางทีมันแบบ ยึกยักยึกยักยึกยักขึ้นไปแล้วไปชน คิว เอ็ม แล้วค่อยลงจริง นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเป็นแบบนี้ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ